กลิ่นอับๆของกระดาษเก่าๆ และฝุ่นละอองคือเอกลักษณ์ของร้านหนังสือ ที่พบชายวัย สามสิบเจ็ด ปี ผู้ผ่านชีวิตมาพอสมควรชอบมากที่สุด เขายืนนิ่งอยู่หน้าชั้นหนังสือธรรมโบราณของร้าน ที่เขาแวะเวียนมาเสมอ ดวงตาของพบจับจ้องอยู่ที่ตำราธรรมเล่มหนึ่ง เย็บด้วยผ้าสีเหลืองทอง มีชื่อว่า พระศรีวลีเถระผู้มีลาภมาก พบใช้เวลาหลายชั่วโมง จดจ่ออยู่กับการอ่านเรื่องราวของพระอรหันต์รูปนี้ เขาอ่านถึงความยากลำบากของพระนางสุปวาสา มารดาของพระศรีวลี ที่ต้องทนทุกข์ทรมานกับการอุ้มท้องยาวนานถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวัน แต่เมื่อบุตรชายคลอดออกมา ความอุดมสมบูรณ์ก็บังเกิดขึ้นทันที พระศรีวลีไม่เคยขาดแคลนปัจจัยสี่ ไม่ว่าจะย่างกรายไปที่ใด ก็มีลาภสักการะตามมาถึงที่อย่างไม่ขาดสาย ราวกับเป็นผู้ที่เกิดมาพร้อมกับพรอันบริบูรณ์ พบปิดหนังสือเล่มนั้นลงอย่างอิ่มเอมใจ ราวกับผู้อิ่มบุญ รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าเขา ขณะนึกถึงอานิสงส์แห่งบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ จากนั้นเขาก็จับหนังสือเล่มหนาคืนเข้าที่เดิม ก่อนจะหมุนตัวตั้งใจเดินออกจากมุมเงียบสงบนี้ แต่ในวินาทีที่เขาก้าวเท้าออกไปนั้นเอง บางสิ่งก็ทำให้เขาต้องชะงัก สายตาเขาก็เหลือบไปเห็น หนังสืออีกเล่ม อยู่ในซอกแคบๆเล็กๆ ระหว่างชั้นหนังสือสูงสองชั้นที่แทบจะไม่มีช่องว่าง แต่ในความมืดสลัวนั้น มีสันหนังสือเล่มหนึ่งโผล่ออกมาอย่างโดดเดี่ยว หนังสือเล่มนั้นดูเก่าคร่ำคร่า จนไม่น่าจะมีใครสนใจอ่าน ฝุ่นหนาเตอะเกาะติดจนแทบมองไม่เห็นชื่อ ราวกับหนังสือถูกทิ้งไว้ในซอกมืดนั้นมาเป็นสิบปี ไม่มีร่องรอยการสัมผัส หรือแม้แต่การเปิดอ่านของลูกค้าคนใดเลย ด้วยความสงสัย พบเอื้อมมือเข้าไปดึงหนังสือเล่มนั้นออกมาอย่างแผ่วเบา เมื่อฝุ่นผงร่วงกราวลงสู่พื้น เผยให้เห็นหน้าปกที่ซีดจาง ชื่อของหนังสือเล่มนั้นถูกเขียนด้วยลายมือโบราณ ที่แทบจะเลือนหายไปแล้ว แต่มันก็มากพอที่จะทำให้พบอ่านชื่อออกได้อย่างชัดเจนว่า พระโลสกะ ติสสเถระ พระอรหันต์ผู้มีลาภน้อยที่สุด ความสุขจากการอ่านเรื่องราวของพระศรีวลีเถระ เมื่อครู่ได้พลันจางหายไป ความรู้สึกหนักอึ้งเข้าแทนที่ นี่คืออีกด้านของเหรียญแห่งบุญบารมี ที่ถูกซ่อนไว้ในความมืด พบตัดสินใจหย่อนตัวลงนั่ง ที่มุมห้องนั้นทันที ก่อนจะค่อยๆเปิดหน้าหนังสือออกอย่างช้าๆ ณ ชนบทแห่งหนึ่ง ในแคว้นโกศลไม่ไกลจากเมืองหลวงอย่างสาวัตถี มีหมู่บ้านชาวประมงในชนบทของแคว้นโกศล ซึ่งเป็นแหล่งทำมาหากินของผู้คนนับพันครอบครัว บิดามารดามีฐานะปานกลาง สามารถเลี้ยงชีพได้อย่างผาสุกรวมกับชาวบ้านคนอื่นๆในชุมชน ไม่มีใครคาดคิดว่าจะมีภัยพิบัติร้ายแรงใดๆจะมาเยือน ชีวิตที่เคยผาสุกต้องพลิกผันอย่างน่ากลัวทันทีที่มารดาตั้งครรภ์บุตรชายคนนี้ซึ่งภายหลังคือพระโลสกะติสสะตั้งแต่วันแรกที่หญิงมีครรภ์ผู้นี้เริ่มตั้งท้องหมู่บ้านชาวประมงทั้งหมดก็เริ่มประสบความฝืดเคืองอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ออกเรือหาปลาในลำน้ำและบ่อบึง ก็ไม่ได้ปลาแม้แต่ตัวเล็กๆสักตัวเดียว ความอับโชคไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้เมื่อชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นถึงความไม่ปกติที่เกิดขึ้นกับชุมชน พวกเขาเชื่อว่าต้องมีตัวกาลกินีอยู่ในหมู่บ้านอย่างแน่นอนเพื่อพิสูจน์หาตัวกาลกินี ชาวบ้านจึงเริ่มแยกกันเป็นกลุ่มๆและพบว่าหากหญิงมีครรภ์ผู้นี้ไปอยู่ด้วยกลุ่มนั้นก็ประสบความยากจนล้มเหลว ส่วนกลุ่มที่แยกออกไปกลับทำมาหากินได้เจริญรุ่งเรือง การแบ่งแยกดำเนินไปเรื่อยๆจนกระทั่งเหลือแค่ครอบครัวนี้ครอบครัวเดียวเป็นที่ประจักษ์แก่ชาวบ้านทั้งปวงว่าต้นเหตุแห่งความหายนะทั้งหมดนั้นมาจากเด็กที่อยู่ในครรภ์ของหญิงสตรีผู้นี้ความจริงอันโหดร้ายพวกเขาถูกชาวบ้านรุมประณาม ต่อว่าต่างๆนานา และอยู่อย่างโดดเดี่ยว อาศัยอยู่ด้วยความยากแค้นแสนสาหัสจนกระทั่งถึงเวลาที่บุตรชายจะคลอดณที่แห่งหนึ่งซึ่งไม่มีใครต้องการพวกเขาวันเวลาที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน และความอับอายได้ผ่านพ้นไปอย่างเชื่องช้าจนกระทั่งถึงเวลาที่บุตรชายคนนี้จะคลอดมารดาของท่านไม่มีที่พึ่งพาอาศัย ไม่มีแม้แต่ผู้ช่วยเหลือในการทำคลอดความยากแค้นแสนสาหัสกัดกินจิตใจ ของทั้งบิดาและมารดาจนถึงขีดสุดพวกเขาคลอดบุตรชายออกมาอย่างโดดเดี่ยวท่ามกลางความหนาวเหน็บและความสิ้นหวังแต่การเกิดของทารกน้อยกลับมิได้นำมา ซึ่งความโล่งใจหากแต่เป็นจุดจบของความอดทนของบิดามารดา ความยากจนที่ติดตามครอบครัวนี้มา ตลอดระยะเวลาการตั้งครรภ์ ได้ทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อเด็กชายคลอดออกมาแล้วพวกเขาไม่สามารถหาอาหารมาเลี้ยงดูบุตรได้แม้แต่น้อยไม่มีใครยื่นมือเข้าช่วยไม่มีใครกล้าให้ข้าวให้น้ำแก่ผู้ที่ถูกตราหน้าว่าเป็นตัวกาลกินีของชุมชน ในคืนที่มืดมิดและเงียบสงัดที่สุดบิดามารดาผู้ถูกความสิ้นหวังครอบงำตัดสินใจกระทำการที่น่าเศร้าใจอย่างที่สุดพวกเขานำบุตรชายตัวน้อยที่เพิ่งคลอดมาได้ไม่นานห่อด้วยผ้าเก่าๆและเดินฝ่าความมืดออกไป พวกเขาเดินไปจนถึงกองขยะขนาดใหญ่ แห่งหนึ่งนอกเมือง พวกเขาวางทารกน้อยลงบนกองขยะนั้นอย่างเงียบเชียบพร้อมกับหลั่งน้ำตาแห่งความทุกข์ระทม ก่อนจะหันหลังเดินจากไป โดยไม่เหลียวมองกลับมาอีกเลย ความยากจนและความเชื่อเรื่องกาลกินีได้บังตา จนทำให้ความรักของพ่อแม่จางหายไปจนหมดสิ้น เด็กชายถูกทอดทิ้งไว้ในกองขยะอย่างไร้ความหวัง ไร้ที่พึ่งไร้การเหลียวแล แต่ด้วยบุญกุศลที่เคยสั่งสมไว้ก่อนหน้า ในขณะที่ความตายกำลังคุกคามชีวิตของทารกน้อยนั่นเอง ผู้ช่วยเหลือที่คาดไม่ถึง ก็ได้ปรากฏตัว โปรดติดตามตอนต่อไป เนื่องจากเนื้อหามีความยาวมาก